ความหมายของโสเภณีในสังคมไทยทำไมคนถึงมีทัศนคติต่อหญิงที่เป็นโสเภณีในสังคมไทยแบบนั้นถ้าเรากลับไปดูในยุคเวลานั้นเนาะว่า เขาเข้าใจหรือว่าเขามองโสเภณียังไงเนาะ
ว่าบอกให้ออกไปไง ออกไป ว่าบอกให้ออกไปไง
หญิงคนชั่วก็คือเป็นคำที่ อย่างน้อยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยคำนี้เนี่ยก็ปรากฏ ใช้เรียกโสเภณีเนี่ยเป็นคำที่เรียกว่าแพร่หลายที่สุดแล้วยิ่งมองด้วยมุมมองทางพุทธศาสนาเพราะผิดในกามใช่ไหมเพราะถูกตัดสินเนาะจากคนในสังคมโดยทั่วๆไปไม่มีใครอยากจะไปก้องแวะใช่ไหม นิยายของกสุรางคณามีชื่อว่าหญิงคนชั่วซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงโสเภณีเนาะฉะนั้นเราเห็นว่าในยุคร่วมสมัยของคุณหญิงเพียรเนี่ย หญิงหญิงโสเภณีก็คือเท่ากับมองว่ายังเป็นหญิงคนชั่วอยู่
กินยานี้ก่อนนะจ๊ะ แม่พาคนหนึ่งให้ยานี่กับฉันมา
ในทางเศรษฐกิจสังคมเนาะหญิงโสเภณีเนี่ยเป็นผู้ที่ทำรายได้ในด้านภาษีเนี่ยมากกว่าภาษีเร็ว ภาษีน้ำตาลในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับอันนี้คือหลักฐานจาก ปาเลกัวนะฮะ คำถามมาจนถึงปัจจุบันได้เช่นกันว่าเราควรจะให้ โสเภณีเนี่ยเป็นอาชีพแบบ sex worker ที่ถูกกฎหมายแล้วมีมีสวัสดิการให้มันครอบคลุมเหมือนกับคนที่ใช้แรงงานกลุ่มอื่นๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรายังก้าวข้ามไม่พ้นในสมัยที่คุณหญิงเพียรเนี่ยท่าน ทำหน้าที่นี้ในการ ช่วยเหลือดูแลผู้หญิงที่ไร้ที่พึ่งเหล่านี้